ยัง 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 ดื้อจริงเลย เอาอีกแล้ว เอาอีกแล้ว ตีซะเนี่ย เขาให้เอาไว้ปั้นเนี่ย เอามา เอามา เขาให้เอาไว้ปั้นนี่ เขาให้เอามาไว้ปั้นเนี่ย
ข้างล่างกีตาร์เนาะ ข้างบนตก เกิดยวนตก
ข้างบนมีให้เล่นไม่เล่น มีให้เล่นไม่เล่น เล่น เก็บขึ้น เก็บขึ้น
ข้างล่างกีตาร์
ข้างบนโต๊ะเนี่ยทำไว้ให้ข้างบน จะมาเล่นข้างล่าง
ข้างล่าง
เนี่ย เนี่ย เก็บขึ้น ขึ้น ขึ้นไหม ขึ้นไหม ขึ้น ขึ้น ยัง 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 เก็บขึ้น
เก็บขึ้น
เออ เก็บขึ้นนะ กลัวไหมเนี่ย กลัวแม่ไหม กลัวไหม ฮะ ถามเนี่ยมันไม่พูด กลัวไหม กลัวไหม ยังอีก ยัง ยัง ไม่กลัวใช่ไหม ไม่กลัวใช่ไหม ยัง มูกเมิกไหลหมดแล้วเนี่ย แน่ แม่บอกให้เอาเล่นข้างบน เดี๋ยว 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 ไม้ก่อน ไม้ในมือสั่นนะเนี่ย เดี๋ยว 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 หาไม้แขวนเสื้อก่อนดิ พูดไม่ฟังเนี่ย เอาขึ้นยัง กลัวไหมเนี่ย เคยกลัวมั่งไหมฮะ เคยกลัวมั่งไหม
ตรงนี้
จะหนีไปไหน สู้เหรอ สู้เหรอ
ตรงนี้ ต่อสู้ ต่อสู้ ต่อ
สู้ ต่อสู้
อย่า อย่า อย่า
เดี๋ยวลื่น
อยู่ไหนนะ